นี่ป้าเอียดนะครับ ว้าว อันนี้เป็น บ่อน้ำ <coughs> พ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ก็ทุกท่านที่ ขออนุญาตนะครับทุกท่านที่เดินทางผ่านมา ก็ต้องแวะ นมัสการหรือว่า ต้องกดแตรเพื่อบอก ให้ท่านได้คุ้มครองนะครับ คือชาวบ้าน ทาง นครศรีธรรมราชเนี่ยก็รู้ดีนะครับท่านผู้ชม ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร นี่นะครับ ก็ แวะเก็บบรรยากาศเนื่องจากว่าเราเดินทางผ่านทางนี้นะครับนี่เห็นไหม รถจะกดแตร นี่นะครับ ก็จะได้เดินทาง มีแต่ความโชคดีนะครับ แล้วก็อู้อู้ แล้วก็ป้าเอียด ป้าเอียดนมัสการแล้ว
เรียก
อ๋อ
แล้วก็อยาก
แล้วก็ร่วมบริจาคด้วย
ร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟเกิดจากหน้าหรือว่าจากนี้ก็ครอบครัว ป้าเอียดและเป็นไอ้ว่ายาพบเจอแต่แสงสว่างมีแต่สิ่งดีๆ
เยอะไปนะป้าเอียด
อ่าได้เลย
ไม่ใช่คือขอเยอะ
อ่ามาแกให้ลูกหลานนี่แกไม่คิดอะไรสาธุสาธุสาธุ
เอาให้นะ ก็ ท่านที่ผ่านมาทางนี้ก็มากราบแล้วก็มีน้ำ น้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็แวะแล้วก็เอาไป ใช้ เพื่อเป็น มงคลได้นะครับอ่านี่ก็แล้วก็มีก็จะมีตู้สำหรับเอ่อ ก็เรียกตู้บริจาค ตู้บริจาคนะ
บริจาคการน้ำค่าไฟ
อ่าเพราะว่า ฝั่งนู้นจะเป็นอ่า วัดนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็น อ่าเขาธงนะเปลี่ยนนะใช่ไหม รู้ว่าอะไรใช่ป่ะ
เข้าถูก
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม โอ้โหจริงใจมากเลยนะครับทางคันนั้น <laughs> ก็เดินทางผ่านมาท่านก็อย่าลืมแวะนมัสการพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ก็อยากจะรู้เรื่องราวข้อเสิร์ช เข้าไปดูได้นะครับในประวัติของ พ่อท่านคล้ายว่าพื้นที่ตรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรผมไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับอ่าไปกันต่อเปียด สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับคุณผู้ชม นี่เป็นเขาช้างสีนั่นน่าจะเป็นช้าง อ่านว่าอะไรเป็นอลาสก้า นี่ก็ บรรยากาศนะครับ นี่เป็นรถอะไรครับรถบด ขนาดใหญ่เลย นี่เป็น <coughs> สถานที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่ อำเภอลานสกานะครับ นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ต่อไปคิดว่า ทางเจ้าของพื้นที่ก็น่าจะทำพื้นที่ตรงนี้ พัฒนามาเป็นอาจจะเป็นที่ลอยกระทงไม่แน่นะเป็นไปได้ นี่นะครับ ก็ <coughs> บริเวณ สถานที่รอบๆก็คือภูเขาสวยงามมากนะครับบรรยากาศดีมาก นี่ครับ นี่บรรยากาศนะครับมี ก็ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอ่อเงาะ แล้วก็ ลูกเนียงนะครับ
มีเนียงนกกันนั่น
อ่านุ่นลูกเนียงนกนะครับท่านผู้ชม
เนียงนกนี่บังรู้จักเที่ยวนู่มา
ทำไมชอบถ่ายกับกล้วยจังเลยครับสาวๆแถวนี้ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นสตอนะครับ
มีวัวชนด้วยนะฮะ บนสะพานนี่ ตรงกลางนี่นะไม่ควรเกินสิบคนนะฮะ ระวังน้องๆเด็กๆด้วยนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะเขาช้างสีนะฮะก็ขอให้ปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัด อุณหภูมินะครับ
นี่ก็เป็น รอบๆบริเวณนะครับ บรรยากาศ ป่าเขา แม่นุแม่นุ <laughs> แล้วก็มี บ้านหลังน้อยอยู่บนภูเขานะครับ ไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่า โอ้โห ไกลๆนู่น ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ นี่ก็เป็นข้อกำหนดการใช้สะพาน ชมเรือนยอดไม้
ครั้งละไม่เกินสิบคน
นี่นะครับเห็นไหม ก็ อ๋อทางนู้นยังสูงอีก
วันนี้พี่น้องชาวนลานสกาชาวนครศรีธรรมราชต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ก็ฝั่งนู้นเป็น
ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับวันนี้
ตลาด 阿拉สก้านะครับ อ่า นี่เห็นไหมเอ่ย ตลาดฝั่งนู้นก็มีอาหารขายสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
มีเกียรติเดินทางมาเป็นประธานนะครับในพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวเขาช้างสีครับอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ ซึ่งในช่วงบ่ายท่านมีภารกิจต่อที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และเราหวังว่าไม่นานนั้นท่านคงจะมีภารกิจแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนพวกเราชาวนครศรีธรรมราชกันอีกนะครับในวาระต่อไปด้วย
ก็วันนี้ เดินทางมาก็เนื่องจากว่า ตรงกับที่ก็วันวันที่ก็เปิดสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่สวยงามมาก ดูนะครับ ข้างล่างก็มีแม่น้ำมันเป็น เป็นคลองไหมนะว่าก็ทำขึ้นมา ฮะ อ๋อมันเป็นเป็นมันเป็นคลองไปเลยนะ ฮะ จ้าจ้า นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ เอ่อ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ท่านใดที่ อันนี้ก็กระบวนนะครับ นี่บรรยากาศโอ้โห ก็มีการสั่นไหวนะครับ นี่ป้าเอียดนะครับ บรรยากาศ นะครับรอบๆ ก็ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็
ลูก
เฮ้ยเดินทางก็ได้รู้อะไรไป นี่นะครับ ลองติดอยู่เลยไหมไหม
เดี๋ยวนี้ได้ได้ตัวรับไม่เบิดเลย
บรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับท่านผู้ชม ทางนี้จริงๆลงได้นะครับ แต่เขาห้ามลง
ก็นั่นที่มันเก็ตมือ
ไปไปไป แล้วก็ มุมนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือภูเขาอยู่ คือล้อมรอบเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ นี่ก็ ช้างนะครับ เขาช้างสี นครศรีธรรมราชนะครับอำเภอลานสกาครับ นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นจำปาดะ ฝั่งโน้นเป็นผลไม้นะครับท่านผู้ชม ที่บรรยากาศรอบๆนะ ก็ เดินทางมาท่องเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศ รอบนะครับ นี่ก็เป็น มี มังคุดนะครับส้มโอ เป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับท่านผู้ชม
นี่ ไปดินี่
นี่ก็เป็น วิถีชีวิต ของชาวบ้านนะครับ ก็ต้องใช้รถประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปเก็บ มังคุดสตอ ผลไม้ที่ปลูกไว้บนเขา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นคาวบอยนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ครับ อ่า
ไม่น่าลงไปเลย
อ่ะทุกคนพร้อมไหมครับ
ได้ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ไม่แบบว่า ยิ้ม
เฟรมลากันนิดเดียว บ๊ายบายเร็ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนายหัวยาป้าเอียดน้องกาฟิวน้องเฟรมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ